จริงๆแล้วข้าเข้าใจมันเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น บางที่อาจจะเป็นเพราะทั้งคู่คือกุญแจสู่สวรรค์ พลังแห่งการข้าจะช่วยให้ข้าเข้าใจถึงพลังของนรกได้เพียงครึ่งเดียวชั่วคราวเท่านั้น <laughs> มันไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าก่อนที่ข้าจะได้รับไม้เท้าวิญญาณจากราชาไม้ต่างแดน ข้าจะได้รับกุญแจสู่สวรรค์มาระหว่างทาง พลังสีปีศาจสวรรค์สังหาร หมัดอชูราโลกัน ยา บ้านะ แกเป็นใครกัน ข้าลืมบอกเจ้าไป จริงๆแล้วข้ามีกุญแจสู่สวรรค์2 ดอกอะนะ นอกเขตแดน กัวโม เจ้าทำได้ดีมาก ข้าเคยทำนายดวงชะตามาก่อนแล้ว และมันแสดงให้เห็นว่าประตูโดเมนจะประสบความสำเร็จ แต่การแย่งชิงกุญแจสู่สวรรค์จะล้มเหลว งั้นเหรอ ชายคนนี้คือเจี้ยนเจียงหู เขาคือคนที่ส่งข้ากลับมายังแดนบรรพบุรุษ และที่สำคัญกว่านั้น เขายังมีกุญแจสู่สวรรค์ถึง2 ดอก มีกุญแจ2 ดอกงั้นเหรอ ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมประตูถึงเปิดเร็วนักล่ะ แล้วข้าก็ฆ่าตูกูอยู่ไปแล้ว ประตูมันไม่ควรจะเปิดสิ มีความผันผวนทางจิตวิญญาณของกุญแจสู่สวรรค์บนแท่นหินนี้ ถ้าอย่างนั้นแท่นหินนี้ก็เป็นแค่สื่อกลาง ตูกูอยู่ใช้สิ่งนี้เพื่อเปิดประตูโดเมน แล้วมันตอบสนองต่อท่านในการสังหาร ส่งผลให้การก่อตัวของประตูเกิดขึ้นเร็วขึ้น หรือก็คือตราบใดที่แท่นหินนี้ถูกทำลาย เหนือสนามรบโบราณ ทำไมประตูมันถึงปิด ไม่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 อย่าปิด กระแสวังวนหยิน วิญญาณอัคคีเพลิงนภาเสี่ยวจิ้งหัว กำปั้น เพลิงมังกร ทำไงดีล่ะทีนี้ ทำไมประตูมันถึงปิดเองล่ะ ไอเวรพวกนั้นมาทำอะไรอยู่กันแน่ เราได้ใช้ความพยายามทั้งหมดของเราในการทำการใหญ่ครั้งนี้ อย่าเพิ่งตกใจไป จงเปิด เจ้านั่นบังคับให้ประตูเปิดได้ด้วยเหรอ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ได้เวลาหนี ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่ผ่านประตูโดเมนมาเหรอ ก็ดี ข้าจะได้ครอบครองอำนาจทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว <laughs> พวกแกตายแน่ หรือว่าเขาจะเป็นราชาไม้ต่างแดน ราชาไม้ต่างแดนเหรอ
ราชาไม้ต่างแดนเหรอ
เจอเป้าหมายแล้ว จงรู้สึกสิ้นหวัง เถาวัลย์มรณะ นี่มันอะไรกัน หรือมันจะเป็นกับดัก หนีเร็ว บ้าเอ้ย สลัดไม่หลุดเลย โคตรฟิน ประตูโดเมนกลายเป็นดวงอาทิตย์สีดำ พลังทั้งหมดจากต่างโลกรวมเอาไว้ในดวงอาทิตย์สีดำ แล้วย้ายไปในร่างของราชาไม้ ทำให้ความแข็งแกร่งของราชาไม้เกือบถึงขั้นอมตะแล้ว แต่ร่างกายของเขาจะทนต่อพลังมหาศาลขนาดนี้ได้อย่างไร ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องสู้กับเขาด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเรา วายุห้าธาตุ เขตแดนว่างเปล่า แสงแห่งวิญญาณทั้งเจ็ด เงาคำสาปไทหยิน เนตรมรณะ กำปั้นศักดิ์สิทธิ์ กระแสแห่งกาลเวลา เพลิงมังกรโบราณ เสียงกรีดร้องของวิญญาณนับหมื่น จับพวกมันไว้ โยโจตกอยู่ในมือของข้าแล้ว และข้าจะใช้ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้น พิชิตจินโจว และทำลายโลกอมตะ ฮึ พูดได้สาระเก่งจริงๆ ที่เขาสามารถควบคุมพลังมหาศาลนั่นได้ต้องยกความดีความชอบให้กับไม้เท้าเซียนในมือของเขา หากสิ่งนั้นหายไปพลังมหาศาลทั้งหมด จะย้อนกลับเข้าตัวของเขาเองและระเบิดทันที ไม้เท้าเซียนในมือของเขาคือเป้าหมายของเราในครั้งนี้ ไม้เท้าวิญญาณกุญแจสู่สวรรค์